ความรักก็เหมือนแก้วกาแฟครับทุกคน ความรัก โอ้ยอะไรวะนะเฟรมส้มตำร้านนี้อร่อยดีเนาะ
เอออร่อยดีนะส้มตำร้านเนี้ยอาหารแซ่บ
โอ้ยคงไม่มีใครขับรถโง่เท่ากูแล้วมั้ง เฮ้ยไปหน้าร้านส้มตำไปหน้าร้านส้มตำส้มตำ
โดนทิ้งโดนทิ้ง
เป็นเหี้ยอะไร ฮะวิธีการเข้าเซเว่นนะครับอันดับแรกก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็กระโดดลงแล้วก็ อะไรวะนะเอ้า และนี่คือการยิงจุดโทษของโรงเรียนบ้านหนองคีโมจิกับบ้านหนองคาโมจ้ามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวครับ โอเคไปเราไปทัศนศึกษากันโอเคนักเรียนใกล้ถึงวันแล้วด้านหน้ามีเมนะตายกันทั้งหมดเลย
กูจะรามา
วันนี้ก็เรามาทำบุญที่วัดนะทุกคนก็ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งเลยนะได้มาทำ โอ้ยเข้าน้ำก่อนเข้าน้ำก่อนเข้าน้ำก่อนโอ้ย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 อะไรเนี่ย ทำการเผากันโอเค โอ้ยไอ้ฟิล์มโอ้ยเหี้ยอะไรนะ
หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำมันโดนซ้ำๆและตัดใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเมื่อโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้น
ตลกวะเนี่ย
คุณเนี่ยต้องไปอ่านกันนะ
ดูดิอ่านดิมีอะไรบ้าง
คือภารกิจฉุกเฉิน
คน เอาผีเสื้อนี้นะคะมาหมุนหมุนหมุนอย่างนี้
เห็นพี่หนึ่งรอถ่ายรู้
ทำเสร็จแล้วด้วย เอาอีนี่
อะไรอ่ะเอาอีกแล้วเหรอ
ใครไม่ตกใจเลย
ใครวาง
ด่าด้วย
เห็นคุณด่าเลย
สวัสดีครับเจ้สวัสดีเฮ้ย ไอ้แม็ก
ลองเปิดอ่านดู
อุ้ย
น่าตกใจน่ารัก
ไหนไหนลองหยิบมือถือดิ
Clearly now, eyes open and I start to feel the power then. This brand new energy is taking over me, it's taking over me, yeah.
Feels so good to lose all of our control. I touch you, choose me, ignite your soul. Set your heart free and just let go. Time to just let go. Just let go. Gotta be, let it be, time to be free. Gotta be, let it be, time to be seen. Only you can.